สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ดราม่าเดือดพิมรี่พายด่าบิวตี้บล็อกเกอร์ดังรีวิวของไม่ดี ไม่ว่าจะขยับตัวเมื่อไหร่จะต้องมีประเด็นตามมาตลอดสำหรับแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังที่สุดในยุคนี้อย่างพิมรี่พายที่ตอนนี้กลายเป็นแม่ค้าพันล้านมีธุรกิจมากมาย ซึ่งเมื่อไม่กี่วันก่อนพิมรี่พายได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางตัวหนึ่งแต่วันนี้กลับกลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนระอุในโลกออนไลน์เมื่อไอตาบิวตี้บล็อกเกอร์ได้สั่งซื้อแป้งของพิมรี่พายไปทดลองใช้พร้อมรีวิวกันตรงๆแบบไม่โกหกลงช่อง YouTube ไอตาในตอนที่ชื่อว่ารีวิวแป้งพิมรี่พายอย่านะคะคุณแม่ขาขาทำให้ล่าสุดพิมรี่พายได้ออกมาพูดถึงไอตาที่รีวิวแป้งของเธอระหว่างไลฟ์ขายของด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรงว่ามึงก็โง่เนอะเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์มาแต่ไหนแต่ไรตั้ง10 ปีแต่ไม่ดังสักทีแป้งมันหนาก็ให้ใช้แปรงปัดสิส่วนตัวไม่ได้ดูคลิปแต่มีคนมาพูดให้ฟังงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์สนั่นไม่เห็นด้วยกับคำพูดของพิมรี่พายได้ feedback กลับไปแทนที่จะปรับปรุงแก้ไขแต่ไปด่าคนอื่นว่าโง่และไม่มีสิทธิ์ไปเหยียดอาชีพคนอื่นเพราะไม่พอใจที่เขาพูดความจริงทำให้ตอนนี้แฮชแท็กพิมรี่พายทะยานพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ